สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะ ในส่วนของ EP นี้แม่ค้าก็จะมีไม้กระถาง 8 นิ้ว ไม้ฟอร์มกอ ไม้เลี้ยงนอกตู้ไม้สร้างหัวนะคะนำมาแบ่งปัน เป็นไม้เก่าไม้โบราณ ไม้พื้นบ้านนะคะ จัดส่งให้ทั้งกระถาง ราคาที่แม่ค้าแจ้งไปก็จะเป็นในส่วนของราคารวมค่าจัดส่งให้แล้ว คุณลูกค้าสนใจรายการไหนนะคะ จดชื่อจดราคา แจ้งได้ที่เบอร์ 0876115169 เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์สามารถทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ทั้งหมดเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ร้อนมากเนาะบางทีต้นไม้ก็อาจจะโตช้านะคะ มีปัญหาเรื่องเหี่ยวนะคะ หรือว่าใบไหม้เป็นธรรมดาของนะคะ สภาพภูมิอากาศเนาะเป็นอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ยังไงก็ฝากดูแลนะคะ ในการดูแลต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นบอนสีนะคะ หรือว่าไม้สายพันธุ์ไหนๆนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงก็ดูแลนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวของเราเองก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ เนื่องจากช่วงนี้อากาศแปรปรวน ยังไงก็ต้นเดือนนะคะ ก็จะมีพายุนะคะ เป็นช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูฝนนะคะ ยังไงระหว่างที่เราเจอร้อนๆไปปะทะกับนะคะ ช่วงหน้าฝนนี้ก็อาจจะมีลมมีพายุกันนะคะ ในบางพื้นที่เนาะก็เตรียมรับมือนะคะ ในส่วนของไม้ EP นี้นะคะ อย่างที่อัญญาบอนสีเคยพาเที่ยวชมโรงเรือนบอนสี โรงเรือนบอนสีของเรานะคะ จะเป็นไม้กระถาง 8 นิ้ว ปลูกนะคะ ลงกระถางแล้วก็ตั้งวางกับพื้นเอาไว้แบบนี้ไม่ได้ขังไม่ได้รองน้ำในการรดน้ำก็จะมีรดน้ำให้นะคะ วันละ1ครั้งเนาะก็จะเป็นช่วงเช้าๆนะคะ เปิดสปริงเกอร์ด้านบนเป็นการรดต้นไม้นะคะรดน้ำต้นไม้ในแต่ละวัน ความแข็งแรงนะคะ ไม้ทุกกระถางข้ามปีมาแล้วยุบลงหัวสร้างหน่อสร้างกอนะคะ ที่สำคัญสร้างหัวมาแล้วด้วย อย่างที่แจ้งไปนะคะ ราคารวมค่าจัดส่งและที่สำคัญเป็นราคารวมเก็บเงินปลายทางให้แล้ว สนใจก็ 0876115169 เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์สามารถทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ยังไงก็ไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถางกันก่อนเลยจ้ะกระถางแรกนะคะ ที่แม่ค้าโชว์กระถาง 8 นิ้วเนี่ยแม่ค้าจะยกให้ดูรายละเอียดในแต่ละกระถางนะคะ เป็นม้ากันทกะให้ดูหน้าไม้ ให้ดูกอนะคะ ขนาดของหน่อแน่นเต็มกระถาง 8 นิ้วแบบนี้เลยนะคะ จัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยส่งด่วนให้แบบ EMS กระถางที่ 1 ม้ากันทกะกระถางนี้นะคะ ให้ดูเนาะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละ400 บาทจ้ะ กระถางที่2นะคะ กระถางนี้ก็จะเป็นในส่วนของอีเหนานะคะ อีเหนาเป็นไม้พื้นบ้านเนาะ กัดสีกัดลายนะคะ โทนสีเขาก็จะออกเป็นสีขาว กระดูกจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ เลี้ยงง่ายโตไว ให้ดูหน่อด้านล่างนะคะกอแน่นมากๆ มีดอกแล้วเนาะ แต่พอดีเราไม่ได้ผสมนะคะ ผสมเกสรบางทีกรณีมีดอกผสมเกสรไม่ทันนะคะ เขาก็จะทิ้งดอกแบบนี้ ยังไงเดี๋ยวเขาก็จะให้ดอกใหม่นะคะ กอแน่นมากๆนะคะ ในส่วนของอีเหนา กระถางนี้กระถางที่2แม่ค้าจะส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ฝากพิจารณาหน้าไม้ของทางอัญญาบอนสี หน้าไม้ที่แม่ค้านำเสนอด้วย กระถางนี้หมายเลขที่2จ้า กระถางที่3นะคะ เป็นในส่วนของรักแท้ ไม้ฟอร์มกอกระถาง8นิ้วจะส่งให้ทั้งกระถาง ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด มีหัวแล้วนะคะ รักแท้กระถางที่3แม่ค้าขอที่ราคา250 บาท ราคาที่แจ้งไปนะคะ รวมค่าจัดส่งแล้วก็รวมเก็บเงินปลายทางให้แล้วด้วยนะคะ กระถางที่4นะคะ แม่ค้าจะให้ดูหน้าไม้เนาะ ให้ดูภาพรวมนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดเนาะ กระถาง8นิ้วทำการจัดส่งให้ทั้งกระถาง กระถางนี้หมายเลขที่4นะคะ เป็นในส่วนของดอนเจดีแผลง แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวม กระถางนี้ขอที่ราคา250 บาทจ้ะ กระถางที่5นะคะ แม่ค้ารวบให้เห็นหน้าไม้เนาะ เป็นในส่วนของเจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ ให้ดูหน้าไม้เนาะ สร้างหัวมาแล้วนะคะ ที่สำคัญเขาก็มีหน่อนะคะ ด้านล่างแบบนี้ให้ดูนะคะ ความด่างของเขา กระถางที่5เจ้าจักรพรรดิกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่ราคากระถางละ300 บาทจ้า กระถางที่6เป็นในส่วนของเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ให้ดูเส้นกระดูกโทนสี เจ้ากรุงเดนมาร์กเนี่ยเขาจะออกเป็นสายหวานนะคะ ให้ดูความแน่น แน่นมากนะคะ กระถาง8นิ้วเนาะจะทรงให้ทั้งกระถางค่ะ มีดอกให้แล้วด้วยนะคะ นี่เลย สวยๆแบบนี้ก็แน่นๆ กระถางนี้ลำดับที่6แม่ค้าขอที่250 บาทจ้ะ กระถางนี้ลำดับที่7นะคะ จะเป็นในส่วนของผาซ่อนแก้วแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูเฉดสีทรงใบ ให้หน่อมาแล้วนะคะ ผาซ่อนแก้วเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ย ลักษณะทรงใบนะคะ เขาจะห่อห่อถ้วยๆแบบนี้ กัดสีกัดลายนะคะ เส้นกระดูก ให้ดูหน้าไม้นะคะ นี่เลย กระถางที่7ผาซ่อนแก้วแม่ค้าขอที่ราคา300 บาทจ้า กระถางที่8นะคะ เป็นฉัตรธินกรเนาะให้ดูนะคะ เป็นบอนด่างนะคะ ในส่วนของฉัตรธินกร มีหัวมีหน่อกระถาง8นิ้วจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ให้ดูความด่างของเขา ฉัตรทินกรนะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา300 บาทจ้ะ กระถางที่ 9 เป็นในส่วนของเพชรบ้านปทุมนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้เนาะให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ สร้างหัวมาแล้ว เพชรบ้านปทุมกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละ250 บาทจ้ะ กระถางที่ 10นะคะ เป็นในส่วนของเพชรพันล้านบอนกัดสีกัดลายนะคะ ให้ดูหน้าไม้เนาะ กัดสีมาแล้วนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์นะคะ นี่เลย กระถางที่ 10 เพชรพันล้านกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะ250 บาทจ้ะ กระถางที่ 11 นะคะ EP นี้แม่ค้ามีเพชรพันล้านมาให้เลือก 2 กระถางนะคะ กัดสีกัดลายมาแล้วเนาะอาจจะมีคราบขาวๆนะคะ ติดเปลือกๆไปบ้างนะคะ อันนี้เป็นคราบน้ำบาดาลเนาะเนื่องจากว่าเราใช้น้ำบาดาลในการรดน้ำต้นไม้นะคะ แล้วช่วงนี้อากาศร้อน คราบขาวๆแบบนี้ค่ะ จะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้เนาะ กระถางที่ 11 นะคะ เพชรพันล้านกระถางที่ 2 ให้ดูหน้าไม้โดยรวม แม่ค้าขอที่ราคานะคะ250 บาทจ้ะ กระถางที่ 12 นะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ เป็นในส่วนของแก้วมังกรนะคะ มีความด่างๆเปลือกๆนะคะ ด่างสวยมากนะคะ ที่สำคัญมีดอกแล้วเนาะ สร้างดอกสร้างหัวมาแล้วนะคะ แก้วมังกรกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละ300 บาทจ้ะ ให้ดูภาพรวมนะคะ แก้วมังกรลำดับที่ 12นะคะ นี่เลย ราคา300 บาทจ้ะ ลำดับที่ 13 นะคะ เป็นในส่วนของ รุ่งสุรีนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูพื้นใบที่สำคัญติดฝัก นะคะ ติดฝักไกลระเบิดไปให้แล้วด้วยนะคะ ฝักขาวๆแบบนี้นะคะ แบบนี้คือ อายุแก่เต็มที่แล้วนะคะ นอกจากจะ สร้างหัวสร้างหน่อแถมมีฝักไปให้ด้วยนะคะ รุ่งสุรีกระถางที่ 13 นะคะ แม่ค้าขอที่ ราคากระถางละ300 บาทจ้ะ กระถางที่ 14 นะคะ กระถางนี้เป็นในส่วนของยักษ์ปักหลันนะคะ หนึ่งในตระกูลยักษ์นะคะ เป็นตับยักษ์เนาะให้ดูนะคะ ขนาดของหน่อของกอนะคะ กอแน่นๆแบบนี้มีดอกให้แล้วนะคะ ยักษ์ปักหลันกระถางนี้ไหมคะขอที่ราคากระถางละ300 บาทจ้ะ กระถางที่ 15 นะคะ เป็นโคสุภราชนะคะ เป็นบอนพื้นบ้านบนพื้นเมืองนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูทรงใบให้ดูเส้นกระดูกนะคะ ให้ดูก้านเนาะ ฟอร์มนี้นะคะ โคสุภราชกระถางนี้แม่ค้าขอที่ 250 บาทจ้ะ ลำดับที่ 16 นะคะ เป็นในส่วนของสักกะนิมิตแม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะ นี่เลยให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ ขนาดของหัว หัวด้านล่างนะคะ หัวโตมากให้ดูภาพรวม สักกะนิมิตกระถางนี้แม่ค้าขอที่ 250 บาทจ้ะ กระถางที่ 17 นะคะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของไก่ฝรั่งค่ะให้ดูไซส์นะคะลำดับที่ 17 จะเป็นในส่วนของไก่ฝรั่งนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยแม่ค้าขอที่ราคา 250 บาทจ้าลำดับที่ 18 นะคะ เป็นไก่แก้วตาเสือเนาะให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูหน่อ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 250 บาทจ้ะกระถางที่ 19 นะคะ ให้ดูหน้าไม้เนาะโทนสีเส้นกระดูกอัดคลิปตอนนะคะ จะมืดๆค่ำๆแล้วนะคะ สีจริงก็อาจจะสว่างกว่ากล้องแม่ค้าหน่อยนะคะ นี่เลย ให้ดูขนาดของหัวนะคะ กระถางนี้เป็นจุฬาตรีคูณนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้เนาะแม่ค้าขอที่ราคา 250 บาทจ้ะกระถางที่ 20 นะคะ เป็นบอนกาบมีแข้งเนาะจะเป็นในส่วนของหอกสัตโลหะนะคะ ให้ดูเส้นกระดูกให้ดูพื้นใบ ให้ดูกาบนะคะ กระถาง 8 นิ้วทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าทั้งกระถางนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่หอกสัตโลหะนะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 300 บาทจ้ะกระถางที่ 21 นะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ 21 จะเป็นในส่วนของขุนแผน เป็นหนึ่งในตับขุนช้างขุนแผนนะคะ ขุนแผนแสนสถานของเรา ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูหน่อดูกอด้านล่าง สร้างหัวมาแล้ว กระถางนี้ขอที่ราคา 250 บาทจ้า กระถางนี้นะคะ เป็นในส่วนของลำดับที่ 22 เนาะตะละแม่นะคะ เป็นตะละแม่จันทรา ให้ดูโทนสีนะคะ โทนสีเขาจะออกเป็นสีชมพู มืดแล้วนะคะ ตอนกลางวันนี่คือร้อนมากช่วงนี้แม่ค้าก็ถ่ายคลิปไม่ทันนะคะ อาจจะมาถ่ายให้ช่วงค่ำๆเย็นๆนะคะ ก็เผื่อสีจริงเอาไว้หน่อยเนาะเนื่องจากว่าถ่ายคลิปตอนค่ำๆนะคะ สีเขาอาจจะ drop ลงไปนะคะกระถางนี้ลำดับที่ 22 นะคะ ให้ดูหน่อให้ดูกอตะละแม่จันทรากระถางนี้แม่ค้าขอที่นะคะ 250 บาทจ้ะลำดับที่ 23 นะคะ เป็นในส่วนของนกสุดแสวงเนาะให้ดูหน้าไม้นะคะ หัวใหญ่มากนะคะ ด้านล่าง นกสุดแสวงกระถางนี้แม่ค้าขอที่ 250 บาทจ้ะลำดับที่ 24 นะคะลำดับที่ 24 เป็นนางผีเสื้อสมุทร ค่ะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้เนาะการกัดสีการกัดลายนะคะ ให้ดูขนาดด้านล่างนะคะ ให้ดูนะคะ ขนาดด้านล่างนะคะ นางผีเสื้อสมุทรเนาะกระถางนี้นะคะลำดับที่ 24แม่ค้าขอที่ 250 บาทจ้ะ EP นี้นะคะแม่ค้าปิดท้ายกันที่อาจารย์มั่นนะคะบอนใบกลมเนาะหนึ่งในตับเกจิอาจารย์นะคะ ลงให้ 25 กระถาง เนื่องจากว่ามืดนะคะ มองไม่เห็นหน้าไม้มองไม่เห็นสีจริงนะคะเนาะนี่เลยให้ดูหน้าไม้ประมาณนี้นะคะ ขนาดของหน่อของกอ แบบนี้เลยนะคะ อาจารย์มั่นกระถางนี้แม่ค้าขอที่ 250 บาทจ้า ในส่วนของ EP นี้นะคะแม่ค้าก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอนะคะ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะยังไงก็ฝากเข้ามาดูหน้าไม้สวยๆนะคะ ของทางบ้านสวนอัญญาราคาเบาๆนะคะ จัดส่งให้ทั้งกระถางใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทย ฝากสวนอัญญาบอนสีอีกหนึ่งสวนนะคะสวนบอนสีที่อยู่โซนพื้นที่ภาคอีสาน ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจเพื่อพัฒนาสายพันธุ์นะคะทำบอนสีสวยๆออกมาแบ่งปันสำหรับ EP นี้แม่ค้าขออนุญาตนะคะ ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีจ้า